สวัสดีครับพบกับช่องรถขุดสายซิ่งครับผม พามาดู U55 ครับคูโบต้า U55 ครับผมทำงานครับ ยอดครับเรื่องความไวไม่ต้องพูดถึง นี่ U55 คูโบต้าครับ เราไปอยู่ข้างหน้าเขาดีกว่า นี่มาถมที่ครับพอดีเจ้าของที่ให้ขุด โกยขี้ปูนออกก่อนครับเขาจะยกบ้านถมที่ครับ เอา U55 มาขุด ขึ้นเทรลเลอร์ไอ้หลงครับผม นี่ จัดครับ เรื่องความคล่องตัวครับไม่ ต้องพูดถึงครับ สุดยอดครับ โอ้อันนั้นฟอร์ด 6610ครับผม รุ่นคุณปู่ครับ คันนู้น แต่ว่าทำงานนี่บันวัยรุ่นครับ U5 ครับ ขับโดยเสียเนียบบ้านยางครับผม นี่เรื่องความไวไม่ต้องพูดถึง คูโบต้า ขุดขี้ปูนออกครับ โกยครับเกียร์ลิง เจ้าดินถมครับผม แม่คล่องตัวจริงๆครับคันนี้ น่าซื้อครับน่าซื้อใช้สำหรับ ขุด พวก ขุดร่องน้ำขุดร่องสวนครับ นี่ มาแล้วครับฮีโน่ครับ สิงห์ไฮเทคครับผม ทีมงานรถขุดสายซิ่ง สีแหวงลงตรงไหนเนี่ย ดินงามๆครับดินงามๆครับ เสียนนท์ครับผม อันนี้ครับผม ฮินโน่ HO74 ตัวนี้จะ CKL ครับผม โอ้มาชม อันนี้6610ของแท้หรือเปล่าครับพี่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
6,600
ครับสติ๊กเกอร์ติดเอา
ติ๊กเกอร์ติดเอาครับผม โอ้หาชมยากครับพวกรุ่นอย่างนี้ครับ
คุณสิ่งมาวิ่งครับ
ปรมาจารย์ขับนะครับ พี่แหวงครับ เรื่องดันดินไม่ต้องพูดถึงยกให้เขาครับผม ยอดฟอร์ด เอาเลยครับวันนี้แดดร้อนมาก ถมที่ครับ งานนี้300เที่ยวครับข้างวัดสโนครับผม เจ้าของร้านสังฆภัณฑ์ เขาจะยกบ้านนะครับ ก็เลยต้องมาเคลียร์ก่อนครับเคลียร์เศษปูนเศษขยะออกก่อนครับ แล้วก็ถม นี่ สุดยอด โอเคครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม ครับสวัสดีครับถ้ามีคลิปดีๆจะมาถ่ายให้ชมอีกครั้งครับผมสวัสดีครับผม